มีความสงสัย
หมดความสงสัย
ในรายการ
ต้องสงสัย
เรื่องต้องสงสัยในวันนี้ สวัสดีครับ พบกับรายการต้องสงสัยที่ถามคำถามในทางโลก และตอบคำถามในทางธรรมคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะครับ ชื่อคุณอภิญญา ลูกสาวฝากถามว่าวิญญาณมีจริงหรือไม่ วิญญาณสามารถออกนอกร่างไปได้แล้วกลับเข้ามาใหม่ได้อีกหรือไม่คะ ขอบคุณมาก ลูกสาวชื่อน้องผิงอันค่ะ
ครับผมก็คำถามของน้องผิงอันเนี่ยเป็นคำถามที่ เชื่อว่า ทุกเพศทุกวัยอยากรู้คำถามนี้ นะครับว่าจะตอบออกมาในรูปแบบไหน
ครับ
เรามาตีความคำว่าวิญญาณก่อนวิญญาณถ้าเราตอบกันแบบง่ายๆถ้าแบบความคิดทั่วไปเลยวิญญาณก็คือผี อันนี้คือแบบง่ายสุดนะฮะแต่จริงๆแล้ววิญญาณมันจะมีคำตอบที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นแต่เราถ้าจะเอาให้ตอบให้ให้เป็นคำตอบณตอนนี้เนี่ยขอเลือกตอบเป็นในแง่ของคำว่าวิญญาณและจิต
ครับ วิญญาณและจิต
ตาลเคยได้ยินคำว่าจิตวิญญาณใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างตอนเนี้ยเราสองคนคือวิญญาณนั่งคุยกันอยู่นะฮะตอนนี้ที่กำลังดูอยู่นี่คือวิญญาณสองคนกำลังคุยกันอยู่แต่เป็นวิญญาณที่อยู่ในกาย
อืม มีเนื้อมีหนัง
ใช่เรายังไม่ตายนะฮะทุกวันนี้ที่เรายังอยู่ได้เนี่ยคือจิตกับกายมันผสานทำหน้าที่เชื่อมโยงกันโดยตลอดคราวนี้ช่วงที่น้องผิงอันบอกว่าแล้ววิญญาณเนี่ยมันออกจากร่างได้ไหมจริงๆแล้วขณะที่เรามีสติอยู่มันก็เผลอออกไปเหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่เผลอออกไปแล้วเราดึงกลับมาได้โดยอัตโนมัติเพราะถ้ามันออกไปทั้งหมดนั่นคือจิตกับกายไม่สัมพันธ์กันเราตายแน่นอนทุกวันเนี่ยเราเผลอออกไปจิตเราเนี่ยมันสามารถเผลอออกแวบไปนู่นแวบไปนี่ขณะที่เรากำลังคุยอยู่ตอนนี้บางทีจิตของตาอาจจะกำลังนึกถึงเรื่องงานนึกถึงว่าเอ๊ะเราเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเมื่อหลายปีก่อนจิตเราแวบไปญี่ปุ่นละแต่ตัวเราอยู่ที่นนทบุรี สามารถไปได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าเลยนะฮะช่วงนี้โควิดเราเที่ยวได้เลยถ้าจิตเราอยากเที่ยว
อืม เนี่ยตอนนี้ผมอยากนั่งกินไอติมจากฮอกไกโดอย่างนี้ก็
ได้เลยครับผม
ไปได้เลย
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่นนทบุรีในความเป็นจริงแต่จิตมันไปได้ดังนั้นในเรื่องของวิญญาณออกจากร่างไปแล้วเนี่ยถ้าในมุมมองของน้องคนนี้นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่พี่เคยเจอจากเวลาไปบรรยายเขาก็มีคำถามนี้เหมือนกันมันก็สามารถออกไปได้ทั้งตอนมีสติและตอนที่ไม่มีสติ ตอนมีสติคือตอนที่เรารู้สึกตัวกันอยู่นี่แหละก็คือจิตเผลอแวบไปแวบมาได้
เขาเรียกเผลอ
ใช่เผลอ
ซึ่งคนส่วนใหญ่น่าจะเป็น
ใช่ครับคิดนู่นคิดนี่คิดถึงคุณพ่อคิดถึงคุณแม่จิตก็ไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วถึงเวลาจริงๆจิตมัน ออกไปได้ไม่นานมันก็ต้องกลับมาที่ฐานหรือรังรังเดิมของมันคือกายนั่นแหละ แต่คราวนี้ถ้าจิตออกไปตอนหลับล่ะมันจะเป็นอีกกรณีหนึ่งละ
เออยังไงครับ
จิตออกไปตอนหลับตอนหลับทุกคนไม่มีสตินะฮะ
ไม่มี
ครับเรานอนหลับไปเนี่ยห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหลับปุ๊บ สติไม่มีละ รู้สึกตัวกันอีกทีก็คือหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า ไอ้ช่วงที่ระหว่างหลับไปแปดชั่วโมงนั้นน่ะเราไปที่ไหน
เช้าละ
กายเราอยู่กับที่อาจจะมีพลิกตัวบ้างตามสภาพร่างกายใช่ไหมฮะเมื่อยหรืออะไรก็พลิกตัวไปแต่ระหว่างนั้นน่ะจิตมันออกไปส่วนหนึ่งมันไม่ได้ออกไปทั้งหมด ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าพี่เทียบว่าในตัวเรามีจิตร้อยส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์การที่เรานอนหลับมันอาจจะทิ้งไว้ในร่างเนี่ยเพื่อคงสภาพให้กายกับจิตสัมพันธ์กันอยู่อยู่ในร่างสักแปดสิบ อีกยี่สิบเนี่ยออกไปไปเจอเรื่องราวอะไรต่างๆก็คือเช่นไปท่องเที่ยวนั้นไป ย้อนกลับไปในอดีตก็ได้หรือไปอนาคตก็ได้จิตสามารถไปได้ทั้งหมดนะฮะ ไปในอดีตก็ได้เช่นอันนี้ไม่ต้องมองในเรื่องของเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ละกันจิตกลับไปในอดีตเช่นอะไรบางคนขณะที่ มีชีวิตอยู่เราผูกพันกับอดีตที่เราเคยเจ็บช้ำ พอเรานอนหลับไม่มีสติจิตมันก็กลับไปยังเรื่องที่เราเคยเจ็บช้ำน้ำใจ เช่นเรื่องที่เราผิดหวังบางคนก็มาในความฝัน นั่นคือจิตกลับไปอดีตแล้วในขณะเดียวกันบางคนมีเรื่องที่กังวลใจว่า อนาคตฉันจะเป็นยังไง ตอนนอนหลับจิตมันก็ไป อนาคตมันก็ไปกับเรื่องที่ยังไม่เกิดดังนั้นจิตสามารถไปได้ทั้งอดีตและอนาคต วิญญาณก็ลักษณะเดียวกัน แต่พอมันออกไปแล้ว มันมีส่วนหลักอยู่ที่นี่มันก็ต้องกลับมาอย่างที่บอกธรรมชาติของจิตมันกลับมายังรังเดิมของมันอยู่แล้วครับ
แล้วความฝันเกี่ยวข้องกับจิตที่ออกไปไหมครับ
เกี่ยวครับความฝันจะเกี่ยวข้องกับจิตได้ก็แล้วแต่ว่ามิติที่ไปเกี่ยวข้องเป็นแบบไหนอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นฝันที่ เราผูกพันกับอดีตมากเช่นบางครั้งเราเคยฝันว่าเราย้อนกลับไปเป็นนักเรียน บางครั้งเราเคยฝันว่าเหมือนกับเราต้องไปทำข้อสอบทั้งที่ความจริงในขณะฝันเราก็มีสติว่าเฮ้ยเราเรียนจบมาแล้วนี่ แต่เหมือนเราทำไมเราต้องไปสอบอีกทำไมเราต้องไปเรียนอีกนั่นน่ะคือจิตเราเคยผูกกับเรื่องเหล่านั้น ฝันก็อาจจะบอกจากสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตของเราหรือแม้กระทั่งบางทีเราฝันเราอาจอาจจะไปเจอจิตอื่นๆที่เขาล่วงลับไปก่อนเราแล้วก็ได้เช่นกันครับ
ที่ว่าฝันเห็นญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
ใช่ครับผม
ก็เจอได้
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับเพราะว่าพอเราออกไปเราเป็นจิตเขาก็เป็นจิตก็เจอกันแต่สภาวะก็อยู่ที่ว่าการรับรู้จะนำเรื่องราวที่คุยกันเรื่องราวที่เจอกันได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ความนิ่งของจิต
อยู่ที่สภาวะ
ใช่
นิ่งของจิตคนนั้นๆ
ใช่ บางคนขณะที่ออกไปแล้วเนี่ยพอตื่นมารู้สึกเหนื่อยเลยเหมือนเอ๊ะ เหมือนเหตุการณ์จริงทุกอย่างเหมือนฉันวิ่งเหมือนอะไรเนี่ย
อืมเคยครับผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
ทั้งที่ความจริงเอาตื่นมาฉันก็นอนอยู่ที่ที่เตียงเดิมนี่ฉันไม่ลุกไปไหนทำไมฉันรู้สึกเหนื่อยนั่นน่ะคือความรู้สึกทางจิตวิญญาณทั้งนั้นเลย
ซึ่งบางทีผมก็เจอคนที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ
ครับผม
มันไม่ใช่เรื่องโกหกเพ้อฝันมันก็เป็นระหว่างจิตกับจิตที่เรารู้จักกัน
ใช่ครับ ใช่ซึ่งมันก็มีบางเคสที่แบบว่าเช่นเราฝันถึงคนคนนี้ ในขณะเดียวกันมีเหตุให้มาเจอกันเขาก็บอกว่าฉันก็ฝันถึงเธอในเรื่องราวดันเป็นเรื่องเดียวกันด้วยนี่ก็เป็นสภาวะจิตที่มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ
อืม แต่เรื่องนี้ค่อนข้างจะพิสูจน์ได้ยากไม่เหมือนกับวิทยาศาสตร์ที่จะบอกว่าสมองเรามีความจำจิตใต้สำนึกเราเป็นอย่างนี้มันจะพอให้เหตุผลต่างในด้านนี้ให้กับทางผู้ชมทางบ้านได้ยังไงบ้างครับ
อืม ครับผม ก็ถ้าหากเราอยากรู้ว่าเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยเรื่องของการฝันแล้วมันมันมีเรื่องที่สามารถเป็นจริงได้ไหมเนี่ยทดสอบง่ายๆคือช่วงก่อนวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแล้วกันนะฮะถ้าเราฝันก่อนแล้วมันดันถูกนั่นแสดงว่าเป็นไปได้ <laughs> อันนี้คือง่ายๆ
โอเค
แต่จริงๆแล้วเราไม่ควรจะไปยึดเรื่องพวกนี้นะครับเอาเป็นแค่ตีความว่าจิตคือความรู้สึกนึกคิดก็พอแล้วฮะ
ทำให้นึกถึงเวลาคนที่ตาย ผมอาจจะต้องเริ่มพบกับการจากลาของญาติผู้ใหญ่ไปตามอายุไขถูกไหมครับ
ครับผม
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเวลาตายแล้วบางทีเราสามารถสื่อสารกับปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วได้เป็นไปได้ไหมครับที่เขาจะมาหาเรา
อืม
หลังจากที่เขาตายแล้ว
เป็นเป็นไปได้ ส่วนหนึ่งและก็อาจจะเป็นไปไม่ได้อีกส่วนหนึ่ง ถามว่าในแง่ของการเป็นไปได้ก่อนถ้าสมมติว่าเขาล่วงลับไปแล้วแล้วจิตเขายังมีความรู้สึกห่วงหาหรือยังมีอะไรที่ยังผูกพันกันอยู่ โดยที่ว่าเขายังไม่ได้ไม่ได้เป็นภพภูมิที่ห่างไกลจากเรามาก ยังเป็นภพภูมิที่อยู่ใกล้เคียงมนุษย์ก็อาจจะทำให้เราเห็นได้หรือสัมผัสได้ในความฝันที่ฝันแล้วมีการบอกกล่าวเป็นเรื่องเป็นราวอะไรต่างๆนั่นแสดงว่า
เหมือนที่บอกว่าคนเขามาหาเราคืนนี้ปู่ย่ามาหา
ใช่ครับ ใช่ครับแสดงว่ายังเป็นมิติที่ใกล้เคียงกันอยู่แต่คำว่าเป็นไปไม่ได้ก็คือหมายถึงว่าเขาอาจจะเปลี่ยนภพภูมิไปในภพภูมิที่อาจจะดีดีห่างจากเราเยอะมากๆเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นภพภูมิที่แย่กว่าเราเยอะมากๆเลยก็ได้นั่นก็อาจจะเป็นการยากที่ว่าเขาจะมาสื่อสาร
ก็คือเหมือนถ้าเปรียบเหมือนประเทศก็ห่างไกลกันละ
ถูกต้องครับ
สัญญาณตัดขาดเราไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้ไม่สามารถที่จะโทรหาหรือ
ใช่ครับผม
เอส เอ็ม เอส หรือ Message หากันได้
ใช่แต่ถามว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ ไม่สามารถสื่อสารกันได้แต่มันก็มีวิธีที่สามารถสื่อสารกันได้ก็คือเราก็ต้องรู้ก่อนว่าสัญญาณของเขาคือรูปแบบไหน เป็นคลื่นแบบไหนแล้วเราทำตัวเราให้เป็นคลื่นเทียบเคียงกับเขาก็มีสิทธิ์อาจจะสื่อสารได้ อันนี้คือพูดในแง่ของการปรับระดับคลื่นให้ตรงกันนะครับ
ถ้าปรับได้ผมว่าก็ได้สื่อสารทั้งทั้งผู้ส่งผู้รับจะเกิดขึ้นแน่นอน
ใช่ครับผมเพียงแต่ว่าของเราอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเรายังมีกายเป็นตัวถ่วง แต่ของเขามีแต่จิตล้วนๆละเขาเป็นสภาวะที่เขาไปสูงก็สูงสูงสูงมากๆเลยหรือจะลงต่ำก็ลงต่ำได้มากๆหรือจะอยู่ใกล้เคียงกับมนุษย์ก็สามารถอยู่ได้มันอยู่ที่กรรมที่เขาทำตอนมีชีวิตครับ คราวนี้เราอ่ะยากในการสื่อสารกับเขาเพราะอะไรเพราะเราดันมีกายนะฮะสภาวะองค์ประกอบมันไม่เหมือนกันคราวนี้กายนี่แหละจะเป็นตัวที่ว่าช่วยส่งเสริมให้คลื่นมันจูนติดกันง่ายก็ได้หรือจะเป็นตัวขัดขวางให้คลื่นไม่ตรงกันก็ได้ อยู่ที่กายล้วนๆเลยครับ
จริงการฝึกขัดเกลาจิตใจก็มีอิทธิพลต่อการสื่อสารกันได้
ใช่ครับผม
ไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ
ครับผม
นั่งคุยกันอย่างเงี้ยบางทีเราพูดถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วอ่ะมันจะมีอาการเหมือน ขนลุกขนพองขึ้นหนาวหนาวร้อนๆขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าเหมือนเขาพยายามจะสื่ออะไรกับเราในระหว่างที่คุยกันอย่างเงี้ย
อืม โอเค เป็นไปได้และก็เป็นไปไม่ได้ ในขณะเดียวกันนะครับคำว่าเป็นไปได้เนี่ยหมายถึงว่าถ้าหากขณะที่เราพูดสื่อสารถึงเขาแล้วดวงจิตวิญญาณเขายังมีอยู่จริง การที่เรามีความรู้สึกทางกายขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการตอบสนองนะฮะจิตเขาจะสื่อสารกับจิตเราต่างหากแต่ความรู้สึกมันดันออกทางกายจริงๆจิตอยากจะคุยกับจิตเราแต่ตัวเราดันมีกายนะฮะความรู้สึกพวกนี้มันเลยออกทางกาย เช่นทำให้รู้นะว่าเขาอาจจะต้องการสื่อสารอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือในแง่ของการเป็นไปได้ คราวนี้ในแง่ของการเป็นไปไม่ได้ล่ะเป็นยังไงบางทีเรากำลังพูดถึงเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้วเรามีอาการนี้เช่นขนลุกขนพองอาจจะเป็นอาการที่เรียกว่าอุปทานนำก็ได้
อืม
เป็นอาการที่เราปรุงแต่งขึ้นมาว่าเอ๊ะเราพูดถึงเรื่องเร้นลับแล้วเรามีอาการเนี่ยเป็นการคิดนำก็ได้
จิตเราปรุงแต่งขึ้นมาฟุ้งซ่านก็ที่เขาว่าเอ้ยคิดมากนะฟุ้งซ่านหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้
ใช่ครับผม อืม เป็นไปได้เพราะฉะนั้นคือมันเลยเป็นคำตอบที่ว่าเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ในคำตอบเดียวกัน เรื่องจิตวิญญาณดูล้ำลึก ลึกลับ แต่ไม่ยากในการรับรู้